Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สพม. นครพนมองค์กรแห่งความสุข เพิ่มโอกาสสร้างคนดีมีคุณภาพ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน นครแห่งความสุขริมฝั่งโขง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม บริหารงานโดยดร.พิสุทธิ์ กิติศรีวรพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม พร้อมด้วย นายภัคคินลดาดกจิรานนท์ นายฉัตรชัย ชัยมงค์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนการบริหารและการจัดการศึกษาด้วย NKP Educational 4.0 Model พัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความยั่งยืน ด้วยการขับเคลื่อนนโยบาย โรงเรียนคุณภาพ 3 วิ สู่ปัญญานฤมิต ชีวิตมีสุข ตามรอยนวัตวิถี บูรณาการวิชาการที่ชอบ สู่วิชาชีพที่ใช่ ให้มีวิถีชีวิตที่มีความสุข สร้างซอฟต์พาวเวอร์ตามบริบทและศักยภาพของตนเอง เดินหน้าสร้างโรงเรียนแห่งความสุข ด้วยการลดภาระครู ลดภาระนักเรียน และผู้ปกครอง สร้างความปลอดภัย อุ่นใจให้กับทุกโรงเรียน มีบทบาทและภารกิจหลักในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรียนดี มีความสุข ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 กำกับดูแลสถานศึกษาในสังกัด 51 แห่ง ใน 12 อำเภอ 8 สหวิทยาเขต พร้อมด้วยบุคลากรที่ปฏิบัติงานในสำนักงานจำนวน 66 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 1,929 คน นักเรียนจำนวน 31,285 คน มีโครงสร้างการบริหารงานแยกตามกลุ่มงาน ดังต่อไปนี้ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มส่งเสริมการจัดการการศึกษา กลุ่มกฎหมายและคดี กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา
หน่วยตรวจสอบภายใน
กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สพม.นครพนมกำหนดทิศทางการบริหารการศึกษา คิดใหม่ ทำไว ใส่ใจคุณภาพ โดยมีแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ เป็นกรอบและเป็นแนวทางให้สถานศึกษาในสังกัดนำไปใช้ในการวางแผนการจัดการศึกษา ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล ด้วยการนำเทคโนโลยีมาขับเคลื่อนระบบปฏิบัติงานให้ทันสมัย จัดทำหลักสูตรและส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา สู่สมรรถนะที่สูงขึ้นของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ทุกคน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ส่งเสริมแผนการเรียนตามความเหมาะสมของสถานศึกษา ภาษาต่างประเทศที่หลากหลาย ส่งเสริมและสร้างจิตสำนึกการรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ มุ่งเน้น ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม ด้วย OBEC Safety Center สพม.นครพนมพร้อมมุ่งมั่นจัดการศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 ด้วยการดำเนินการตามนโยบายอย่างเข้มแข็ง การบริหารงานที่เข้าใจ เข้าถึง และรวดเร็ว และจากวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลของทีมผู้บริหาร บุคลากรที่มีคุณภาพ การมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่าย เกิดเป็นความสำเร็จเชิงประจักษ์ คนนครพนม พัฒนานครพนม สุขใจที่นครพนม วันทีมสพม.นครพนม ก้าวไปได้ไกล ก้าวไปด้วยกัน